เรามาดูมีโอ125มีปัญหา สตาร์ทแล้วเร่งไม่ขึ้น ไฟสีส้มนี่ขึ้น กระพริบอยู่ตลอด ไม่ดับ เวลาสตาร์ท <coughs> แล้วเครื่องอั้น มีปัญหา เร่งไม่ขึ้น เรามาดูกันเลยเนี่ย ก่อนอื่นก็ได้ถอด ผมก็ถอดเช็คทุกจุด รวมทั้ง ดูปั๊มติ๊กนี่ด้วยว่ามีปัญหาหรือเปล่า การดูปั๊มติ๊กมีปัญหา เราก็เปิดสวิตช์ อย่างเงี้ย ถ้าเสียงมันหวนตืดแล้วหยุดแสดงว่าปกติครับไม่เป็นไรปั๊มติ๊กหนึ่งผ่านไป ปัญหาที่เกิด สอง เช็คดู ระบบสายไฟทั้งหมด เปิดดูทุกตัวสตาร์ทเครื่องแล้วเราก็ ถอดดูว่ามีปัญหาไหม แล้วเราก็จะมาไล่ดู ไล่ระบบสายไฟเราก่อน ว่ามีปัญหาขาดอะไรไหมถ้าไม่มีก็ หยุดไป แล้วก็มาลองสตาร์ทเครื่องดู แล้วถอดปลั๊กนี่ดู ถ้าถอดปลั๊กนี่ปุ๊บ ไฟส้มดับ ก็ปกติ ไม่มีปัญหาสายไฟไม่ขาดตัวนี้ และที่ผมเปลี่ยนคือ ปัญหาจบก็มีอยู่ตัวเดียว นี่ผมจะซื้อรีเลย์ตัวนี้มารีเลย์ของมิโอ ซื้อมา350เอ้ย450นี่ทุกคน450ที่ร้านนะ ตัวที่แล้วผมก็ซื้อมาละมาเปลี่ยน ตัวนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนไปทีหนึ่ง เมื่อนี้ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง นะ มีปัญหาบ่อย เปลี่ยนก็ รีเลย์สตาร์ท เปลี่ยนแล้วเราก็ดูจิ้ม ไม่ต้องสตาร์ทแล้วก็จิ้มไฟดูตอนที่ถ้ารีเลย์สตาร์ทไม่ติดแล้วก็เอา ไขควงมาจิ้มตัวนี้ก่อนนะครับถ้ารีเลย์เสีย เราจะสตาร์ทไม่ติด แต่ถ้าเราเอาไขควงจิ้มตัวนี้ สองตัวเนี่ย ถ้ามันสตาร์ทปึ๊ดไม่มีปัญหาแสดงว่าไดไม่เสีย ไดสตาร์ทเนี่ย ตัวเนี้ย แสดงว่าไม่เสีย ถ้าจิ้มแล้ว ไดไม่หมุนไม่อืดไม่แอด เราก็ แสดงว่าเสียเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู เนี่ยนะครับ ถ้าเราสตาร์ทแล้ว เราใส่ขั้วตัวนี้แล้ว เราสตาร์ท ไม่แอกไม่อึกเลย แล้วเราก็ เปิดสวิตช์ แล้วเอาไขควงอะจิ้มสองตัวเนี่ย จิ้มสองตัวนี้ดู ปึ๊ด ถ้ามันทืดไดสตาร์ท แสดงว่ารีเลย์เสีย แต่ถ้ารีเลย์ไม่เสีย และสตาร์ทไดก็ปกติ แล้วไฟส้มขึ้น ตัวเนี้ย เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจใช่ไหมปกติไฟส้มมันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วดับหายไป สตาร์ทเครื่อง ก็ดับ อย่างนี้ ก็แสดงว่าปกติ แต่ถ้าเราเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ปิดไอ้นี้ก่อน ปิดเครื่องชาร์จก่อน เดี๋ยวจะมีปัญหากับระบบไฟ ถ้าเราสตาร์ทเครื่อง ก่อนสตาร์ท ไฟส้มก็ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็พริบ 1 2 3 4 5 ไม่หยุด ก็คือ ต้องคลำหาแล้วครับเนี่ย แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือปกติ อย่างนี้ปกติละ นี่อย่างนี้อย่างเนี้ยปกติผมแต่ตอนนี้ผมจะชาร์จแบตไว้ก่อน โดยซื้อเครื่องชาร์จมาทิ้งไว้ตัวหนึ่งไว้ชาร์จปิกอัพก็ได้ เมื่อคืนนี้ผมก็คลำหาทุกคน คลำหาไม่รู้กี่จุด คลำหาจนต้องถอด น็อตใต้ถังน้ำมันเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าหาเนี่ย แล้วก็ถอดปลั๊กดูเสียบใหม่หมดเลย เมื่อคืนนี่ ไล่ดูสายไฟทุกจุด ไล่ดูจุดนี้ จุดนี้ ที่มันมีจุดบอด จุดที่เราจะดูได้คือจุด พวกไล่ดูฟิวส์ ทุกอย่าง ตรงไหนที่มันมีฟิวส์มันมีขั้วเนี่ยผมถอดหมดเมื่อคืนนี่ผมก็ไม่รู้นะผมคลำหาไปคลำหามา เนี่ย หายเฉยเลยเมื่อคืนนี่ บอกตรง ไอ้ไฟที่มันขึ้นแล้วมันเร่งไม่ขึ้น ผมก็ จัดการเมื่อคืนนี่ถอด หม้อน้ำออก ถอดหม้อน้ำออกถ่ายหม้อน้ำใหม่ แล้วก็ถอดชุดแผงข้างในเนี่ย ดู ตรงคอยไฟไอ้ตรงเนี้ย ตรงคอยไฟชุดเนี่ย ทุกคนข้างใน ผมก็ถอดแผงเนี่ยออกมาเลยเมื่อคืนนี่ มาดูใต้นี้ก็ปกติอ้าวปกติผมก็ ถ่ายหม้อน้ำใหม่ใส่น้ำยาใหม่ เนี่ย แล้วก็ดูตัวนี้ ตัวนี้คอยไฟไม่มีปัญหา ก็ถอดออกเหมือนกัน ถอดออก แล้วก็เติมหม้อน้ำแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ก็ไม่หาย เมื่อคืนนี้ก็ไม่หาย แล้วก็มาสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ไล่ถอดพวกนี้ดู พอสตาร์ทเครื่องถอดตัวนี้มันก็ดับ ถอดตัวนี้ไม่ดับ เครื่องไม่ดับ ถอดตัวนี้เครื่อง ก็ไม่ดับ อันนี้หัวเทียนก็ดีปกติ น้ำก็ใส่เต็มสำรองไว้หมด เนี่ยเมื่อคืนผมก็คลำหาไปคลำหามา ผมก็ปวดหัวเหมือนกันแหละคลำหาไม่รู้ว่าจะคลำตรงไหน ก็ เขย่าเนี่ย เขย่าปั๊มติ๊กเนี่ย ชุดเนี่ยเมื่อคืนนี่เขย่าชุดเนี่ย เขย่าแล้วก็ ตัวนี้ก็ถอดออกมาดู ดูหมดทุกจุด อยู่ๆก็หายครับทุกคน ไฟกระพริบหาย หม้อน้ำเต็ม หม้อน้ำเติมน้ำยา น้ำเต็ม อากาศ ไล่ลมอากาศในหม้อน้ำ ดูน้ำวนไหม วน ปั๊มไม่เสีย ปั๊มน้ำไม่เสีย สรุปเลยก็ หายครับ อาการหายเลย ไล่ดู ผมตัดสินใจถอดเลย แล้วก็เปลี่ยนรีเลย์ด้วยอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้ หายครับ อาการที่ว่า สตาร์ทติด แต่ไฟส้มไม่ดับ แล้วเร่งไม่ขึ้นเนี่ย หายแล้ว เนี่ยครับทุกคน ลองคลำหากันดู ผมก็ ไดมันปกติอยู่แล้วไม่ต้องถอด คลำหาตามจุดบอดมัน จุดใหญ่ๆ อย่างหม้อน้ำเราก็ถอดออก ไล่น้ำใหม่ ใส่น้ำยา แล้วก็ตามขั้วมันเนี่ย ตามขั้วมันเนี่ย ถอดออก แล้วก็ขัดใหม่ ใต้ถังเนี่ย ตามปั๊มติ๊ก ถ้ามันทำงานตื้อก็ปกติ แต่เขย่ามันหน่อย ไล่ดูสายไฟ นู่น ดูช่วงเนี่ยที่มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ย สายไฟมันจะขาดหรือเปล่าเนี่ย ใต้นี่ก็ไม่ขาด ถ้ามันขาด มันก็จะ ไม่ติดนะครับทุกคน นะ เนี่ยครับ